สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านลูกๆหลานๆทุกคน วันนี้ป้าสุจะมาคุยกันเรื่อง ต้นไม้ที่ซื้อมาไม่ตรงกับชื่อเนาะ อย่างต้นเนี้ย ชื่อเขาปักไว้มั่งมีศรีสุข เวลาที่ป้าสุซื้อมา เราไม่รู้จักต้นไม้ใช่ไหมคะ เราเห็นโอ้โหสวย ดูใบสิคะขนาดนี้เชียว ป้าสุก็คิดว่าชื่อก็เพราะด้วยมั่งมีศรีสุข ก็ซื้อมา แต่พอมาดูจริงๆแล้วเนี่ย มั่งมีศรีสุขมันไม่ใช่แบบนี้ ป้าสุก็เลยคิดว่า จะออกมารีวิวหรืออะไรก็ไม่กล้า เพราะว่าเราคงต้องเช็คก่อนเนาะ อันนี้มันจะคล้ายๆกับอะไรนะรวย ล้นฟ้าใช่ไหมคะ ประมาณนั้น ป้าสุก็เลยคิดว่าการที่เราจะ ซื้อต้นไม้หรือการที่เราจะเอาออกมารีวิวเนี่ย เราก็ต้องเช็คก่อน ดูก่อนตรวจสอบก่อน นะคะ มันจะมี2ต้นที่สวยงามมากที่ป้าสุซื้อมาแล้ว ด้วยความตั้งใจอย่างสุดซึ้ง ว่ามันสวยอยากจะมาขยายพันธุ์ แต่ปรากฏว่าดูแล้วมันไม่ใช่นะคะ หรือเป็นชื่อใหม่ก็ไม่รู้นะ มั่งสีมีสีสุขเนี่ย เราก็ต้องดูก่อนเนาะ ป้าสุ มาตกผลึกความคิดได้แล้วว่าเมื่อก่อนป้าสุก็จะขยายพันธุ์ ต้นใหญ่ๆใช่ไหมคะ แล้วก็ส่งไป มันก็จะราคาแพงหน่อย ป้าสุไม่ได้ส่วนมากจะไม่ได้ผ่าหัว จะแบบว่าแยกหัว แล้วก็ส่งไป มันก็จะราคาสูง มาคิดอีกทีหนึ่งเราควรจะเอามาผ่าหัวเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วขายถูกหน่อย ชิ้นละ300อะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้คนที่เขาไม่ค่อยมีเงินได้ปลูกได้เลี้ยงได้อนุรักษ์ วันนี้เพิ่งมาตกผลึกความคิดเนาะ ป้าสุจะผ่าหัวแล้วก็แบ่งขาย ก็เลยอยากจะให้ลูกๆหลานๆไปกดติดตามเพจของป้าสุไว้ เพราะป้าสุคงลงขายในเพจ เพราะถ้าบอกเบอร์เนี่ยป้าสุไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยค่ะ โทรกันเยอะแยะมากมาย เนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะอยู่ตรงคำอธิบายข้างล่างเนี่ยค่ะ อาจจะป้าสุจะ แปะลิงก์เพจของป้าสุไว้หนูไปกดติดตาม แล้วถ้าใครอยากจะ ขายต้นไม้หรือมีต้นไม้แล้วไม่รู้จะขายยังไงเนี่ย ก็ติดต่อป้าสุมาแล้วก็ขอลงในเพจก็ได้ ป้าสุก็ยินดีให้ลงนะคะ เพื่อเป็นแนวทางว่าเกิดเรามีต้นไม้เราไม่รู้จะทำยังไง การเข้าถึงโซเชียลอะไรก็ไม่ค่อยเป็นกันเหมือนป้าสุ ป้าสุก็ไม่เก่งนะคะ กว่าจะคัดลอกลิงก์ของเพจเป็นเนี่ยก็เพิ่งวันนี้ค่ะ เพิ่งศึกษา ไม่กล้าถามใครมาก กลัวน้องๆ กลัวลูกหลานเขาจะรำคาญเอาเนาะ เนี่ยพอเราได้ไม้มาเนี่ยเราก็ต้องเช็คกันเนาะว่ามันชื่ออะไรแน่ๆ อย่าเอาแต่ความสวยงามอย่างเดียว อันนี้ป้าสุก็ไม่รู้ว่าจริงๆเขาชื่ออะไร แต่เจ้าของเขียนมาว่ามั่งมีศรีสุข ป้าสุก็ว่าจะผ่าหัวแจกจ่าย กัน แต่ว่า รู้สึกว่า ไม่ก็เลยชะงักค่ะไม่อยากจะผ่า เขาสวยก็จริงอะแต่ว่าชื่อเสียงเขาสับสนมากอย่างนี้ก็ ไม่ค่อยกล้าเนาะ มั่งมีสีสุขแต่ถ้าใครอยากจะได้ไปแล้วรู้สึกว่า มันเป็น อะไรล่ะสิริมงคลแก่ฉันเพราะชื่อมั่งมีสีสุขเนี่ยฉันชอบ ก็ให้เขาชื่อมั่งมีสีสุขไปเนาะ ก็อย่าไปซีเรียสกับเขา ว่าเขาจะชื่ออะไรแต่ไม้โบราณบางครั้งป้าสุคิดว่ามันก็ต้องเช็คต้องตามต้องอะไรนะเพราะเขาเพื่อการอนุรักษ์เนาะ ต้องเป็นลักษณะที่แท้จริงแต่ไม้ต่างๆที่เลี้ยงแตกต่างจากสถานที่กันเลี้ยงในร่มเลี้ยงในโรงเรือนหรือเลี้ยง กลางแจ้งเนี่ย ไม้ออกมาไม่เหมือนกันนะคะ ทั้งใบทั้งสีทั้งลำต้น ทั้งสะพานใบทั้งอะไรก็แล้วแต่จะไม่เหมือนกัน อันนี้ก็จะต้อง ทำความเข้าใจไว้ก่อนเราเห็นมีการถกเถียงกันมากว่า ต้นนั้นจะต้องแบบนี้ต้นนี้จะต้องแบบนั้น แต่ถ้าเราต่างเลี้ยงต่างสถานที่ล่ะ เราไม่ได้เลี้ยงในที่ เหมือนกันล่ะความแตกต่างมันก็ย่อมแตกต่างกันไป ใช่ไหมคะ อันนี้ลองดูนะคะว่ามั่งมีสีสุขเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้แล้วลองถ้าดูที่บ้านนะคะว่า มั่งมีสีสุขของใครเป็นแบบนี้บ้างแต่เขาก็สวยนะคะเขาก็น่าจะเป็นบอนจีน ป้าสุคิดว่าอย่างนั้นนะคะหรือก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นบอนอะไรแต่ว่าเจ้าของคนที่ขายมาเขาบอกชื่อนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ ก็ต้องชื่อนี้ตามเขาเนี่ยค่ะ แต่เขาก็สวยดีนะคะถ้าเราเลี้ยงเป็นพุ่มๆเป็นกอ แล้วก็กดติดตามเพจของป้าสุนะคะป้าสุจะ ฝากลิงก์ไว้ด้านล่างเนี่ยค่ะ ก็กดติดตามกันก็แล้วกัน เพื่อเวลาที่ป้าสุมีต้นไม้ป้าสุก็จะลงในนั้น แล้วก็จะเพาะ ต้นไม้ต้นเล็กๆจะผ่าหัวแล้วก็เอามาลงขายค่ะ เพื่อให้ทุกคนได้เข้าถึงเนาะทุกคนจะได้ แล้วก็ อย่าง พระที่ป้าสุอยากจะถวายอยากให้ท่านเข้าไปติดตามเพจแล้วส่งที่อยู่เป็นส่วนตัวนะคะท่านจะได้สะดวกเนาะเวลาป้าสุมีไม้ครบแล้วป้าสุก็จะทยอย ให้ท่านพระอธิการนะคะ ป้าสุฝากด้วยนะคะว่าขอให้ท่านกด ถูกใจเพจของป้าสุไว้เดี๋ยวป้าสุจะส่งให้นะคะ ตัวต่อไปที่เป็นที่กังขาของป้าสุก็เหมือนกันคือไก่แก้วสวรรค์นะคะ คนเลี้ยงเขาเลี้ยงมานานแล้วเขาก็ปักป้ายของชื่อนี้ของเขาเขาเป็นครูด้วยนะคะ เขาปักป้ายชื่อไก่แก้วสวรรค์สำหรับบอนต้นนี้ของเขาไว้ แล้วเขาก็มั่นใจว่าเป็นไก่แก้วสวรรค์แต่ป้าสุเข้าไปดูแล้วไก่แก้วสวรรค์ไม่ได้เป็นแบบนี้ รูปลักษณะหรืออะไรก็ไม่ได้เป็นแบบนี้แต่เป็นบอนที่สวยมากนะคะ ก็ไม่ทราบว่าชื่ออะไรเนี่ยถ้าป้าสุได้มาแล้วก็เอามารีวิวโพสต์ลงไปเลย มันก็จะผิดเพี้ยนเนาะ ก็จะไม่ใช่ อันนี้คล้ายๆเจ้าหญิงหรือองค์หญิงอะไรสักอย่างหนึ่ง เจ้าหญิงนะมั้งคะ เจ้าสาวหรือเจ้าหญิงอะไรเงี้ยค่ะ แต่เขาก็สวยเขามีความสวยแล้ว แตกกอง่ายค่ะ พันธุ์นี้ ป้าสุก็อยากจะให้ ทุกคนที่ได้ บอนไปแล้วก็ตรงชื่อนะคะ ก็เลยไม่กล้าขายไม่กล้าผ่าหัว เพราะที่มาที่ไปของเขา มันแปลกประหลาด ป้าสุมีบอน หนุมานน่ะเยอะหลายตัวแต่ว่าไม่ค่อยมั่นใจว่าเขาชื่อตรงไหม เพราะก็ไม่อยากจะ เอาไปขายแบบว่า ชื่อไม่ตรง ก็บางทีการพิสูจน์อัตลักษณ์อะไรของเขาเนี่ย มันก็ยากเนาะบางครั้งอ่ะเลี้ยงนอกโรงเรือน เลี้ยงกลางแจ้ง เลี้ยงในโรงเรือน สีสันมันก็ต่างกันไป ไม่ใช่แบบ จะพิสูจน์อะไรกันง่ายๆเนาะ อย่างหนุมานทั้งหลายอย่างเนี่ยแหละ สีก็ผิดแปลกไป ตัวนี้เห็นไหมเขาก็สวยสวยแต่เขาไม่ใช่ไก่แก้วแน่นอน ไก่แก้วสวรรค์ซะด้วยนะคะ ป้าสุเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะว่าการที่เราจะซื้อบอนสีเนี่ยบางทีเขาเจ้าของปักป้ายไว้อย่างหนึ่งตัวเขาอาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งก่อนซื้อก็คือ search หา คร่าวๆก่อนเนาะว่าที่จริงแล้วเขาจะเป็นอะไร นะคะดูคนต้นเขาแบบนี้ดูลักษณะแบบนี้ ยิ่งถ้าแพงๆเราก็ต้อง ดูก่อนเนาะพิสูจน์อัตลักษณ์กันก่อน แต่ถ้าเราซื้อเพราะเขาสวยดีอยากได้มาจะชื่ออะไรก็ช่าง ก็โอเคนะคะ วันนี้ป้าสุคุยแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามป้าสุแล้วไป ดูลิงก์ป้าสุนะคะป้าสุจะแปะไว้ข้างล่างนี้ กดติดตามนะคะ